สวัสดีครับ ผมก็ตูน Outdoor Life Shop นะครับ อย่างวันนี้ผมจะมาบอกว่าที่ร้านเรามีเต็นท์ตัวนี้เข้ามาแล้วนะครับ Coleman Dome สองสี่ศูนย์ครับผมนี่เลยตัวนี้เลย เป็น instant นะฮะ instant กางง่ายครับผม อย่างตัวเนี้ยมันก็สำหรับครอบครัวก็ได้นะครับสามคนสองคนถ้าสองคนสบายเลย มันจะกว้างยาวเนี่ยสองเมตรสี่สิบคูณสองเมตรสี่สิบอ่าเนี่ยครับตัวเนี้ยจะสูงหนึ่งร้อยสี่สิบสามเซนนะฮะ แต่ถ้ากาง inner ไปแล้ว ปุ๊บมันก็จะสูงขึ้นมาก็เป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนนะฮะอย่างวันนี้เนี่ยที่ผมมาบอกก็คือมันเข้ามาแล้วที่ร้าน Outdoor Life Shop อยุธยา ก็มาหามาดูมาชมกันได้นะครับที่ร้านอยู่ในฮาร์ดแวร์เฮาส์นะครับ เลยประตูบีมานิดเดียว ร้านเราจะอยู่ในฮาร์ดแวร์เฮาส์เลย มาดูมาชมได้นะครับที่ร้าน Outdoor Life Shop อยุธยาอยู่ในฮาร์ดแวร์เฮาส์ นะฮะอย่างวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณครับ